วุ่นวายไปเบิดเลยพี่น้องบัดนี้ หลายโตหลาย เอ้ย ไล่กัดไล่กวนกันเบิดเลย กระรอกน้อยแฮ่งไวอยู่แล้วพี่น้อง ยิ่งหลายโตมาไล่กวนกัน บ่รู้สิหันกล้องทางใดให้เบิ่งบัดนี้ <laughs> บ่นิ่งเลยบัดนี้ ลมเพิ่นแฮ่งหนาวพี่น้อง เพิ่นก็บ่อยากอยู่นำพื้นพอปานใด ก็เป็นธรรมดาครับ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ว่องไวอยู่แล้วเนาะ ยิ่งมากวนมาไล่กันแนวนี้ เฮา <laughs> บ่รู้สิหันกล้องไปทางใดให้เบิ่ง ตัวนี้เป็นตาเชื่องขนาด หมูบกิน หมูบกินอยู่นำน้ำแข็งเลยพี่น้อง เอ้า ตัวนี้หางขาด กัดกันจนหางขาดหางหย่อน สีดำนี่ก็ขี้ย้าน ทรงย้านโพดฮะ เป็นบุญๆ ได้พี่น้องบัดนี้ จับภาพค่อนข้างลำบากครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะพี่น้อง เอ้า ตัวน้อยแล่นมาแต่ไส กำลังขี้ดื้อได้ซ้ำ เอ้า กินถั่วนี่ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม บ๊ายบาย